พันผู้สั่งแต่งตั้งกรรมการสอบสวนให้ต้องปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการแต่อย่างใด อันนี้คือความเห็นของกรรมการ ด้วยความเคารพ ไม่ไม่สามารถ มีข้อ เอ่อไม่เห็นได้บางอย่าง คือ หลักการของกฎหมายปกครองเนี่ยนะการทำงานในรูปแบบของคณะกรรมการเป็นสิ่งที่ราชการนั้นถนัด เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการที่ เรียกว่ามา brainstorming มาระดมสมองมาคุยกันดีว่า เฮ้ยคดีนี้วินัยเรื่องนี้ที่ก็ตั้งมา วินัยร้ายแรงนะครับและก็กรรมการเสนอความเห็นให้ไล่ออก ปรากฏว่าคณะกรรมการพิจารณาแล้ว นะครับมันมีประเด็นที่มันไม่สมเหตุสมผล บางครั้งเป็นเรื่องของการผิดเรื่องของขั้นตอนระเบียบภายในที่ไม่ได้ปฏิบัติตาม แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชัน นะมันก็กลายเป็นประเด็นที่บอกว่าแล้วแล้ว เราเป็นกลั่นกรองอ่ะ เรามีคุณหมายคือ ผ่านประสบการณ์นะครับระดับ รองหัวหน้าหน่วยนะฮะทุกคนเนี่ยเป็นคณะกรรมการเนี่ย มีประสบการณ์ นะครับมีวัยวุฒิมีคุณวุฒิเนี่ยไม่สามารถที่จะเสนอความเห็นตรงนี้ได้เลยหรือ นะดังนั้น หลักของกฎหมายปกครอง ในกรณีที่คณะกรรมการ นะครับเขาให้คุณทำได้แค่ไหน คุณก็ทำแค่นั้นแต่ไม่ได้ผูกมัดใน ข้อเสนอแนะ ข้อสังเกต สามารถที่จะมีอยู่ในสำนวนได้ เข้าใจไหม ในสำนวนเนี่ยคณะกรรมการยังสามารถให้ความเห็นได้ว่า นะครับเรียนผู้แต่งตั้งว่าด้วยสำนวนนี้มันมีประเด็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะฮะเป็นข้อสังเกต ที่จะเป็นสาระสำคัญในการพิสูจน์ว่า ข้าราชการตำรวจนั้นเนี่ยกระทำผิดวินัยอย่างร้ายแรงจริงหรือไม่ ก็สามารถที่จะทำ ข้อแย้งนี้เข้าไปได้ เป็นอำนาจหน้าที่ของใครครับเป็นของผู้บังคับบัญชาผู้สั่งแต่งตั้งไปคิดเอาเอง นะเมื่อท่านเห็นแล้วว่ามันมีปัญหาแบบนี้ ท่านจะสั่งลงโทษวินัยเลยหรือไม่ เอออันนี้น่าคิด เพราะมันติดมันผูกติดอยู่ในสำนวน พอมีการนำไปสู้กันในชั้นชั้นบน นะครับในชั้นของกปคตรหรือศาลปกครอง สูงสุด มันเป็นประเด็นที่ มันเหมือนกับว่า นะฮะมันมีความเห็นของคณะกรรมการชุดหนึ่งที่บอกว่าน่าจะไม่ผิด นะครับอาจจะเป็นเรื่องของวินัยไม่ร้ายแรงไป ตรงนี้ถือเป็นสาระสำคัญในการที่จะต้องอยู่ในสำนวนและคณะกรรมการชุดนี้นะครับกลั่นกรองนะฮะสามารถที่จะดำเนินการได้ แต่อาจจะไม่ถูกใจ อาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจของผู้สั่งแต่งตั้ง เพราะว่าเมื่อเขามีธงมาว่าเขาจะเล่นในคนนี้ เล่นตำรวจนายนี้แต่ปรากฏว่าคุณไม่มีความเห็นในลักษณะที่ มันเป็นเหมือนกับ ช่วยอะนะ เหมือนกับ ทิ่มตะปูเข้าไปในเนื้อนะ <laughs> ทำให้เกิดปัญหาขึ้นมานะดังนั้น เมื่อพรบปีหกห้า นะครับเป็นพรบที่ถูก modify เพื่อให้ความเป็นธรรมกับข้าราชการตำรวจ นะดังนั้นคณะกรรมการก็ย่อมมีอำนาจ ที่จะเสนอ ความเห็นเป็นข้อสังเกตตรงนี้อยู่ในสำนวนได้ นะฮะโอเคนะครับก็ ถึงแม้ว่า ฉบับใหม่ไม่เขียนไว้เอาออกแต่ ด้วยกฎหมายปกครอง นะครับยังให้อำนาจคณะกรรมการได้ ผมพูดไปอย่างนี้เดี๋ยว เจ้าของเรื่องก็บอกว่ารู้ดี ปากเก่ง พูดเยอะ พูดมาก นะไม่ทำซะเอง <laughs> โอ้ผู้บังคับบัญชาก็ต้องต้องเข้าใจว่า วิธีของการต่อสู้มันเป็นการต่อสู้ซึ่งสิทธิ์ สิทธิ์ของข้าราชการตำรวจนะครับ เวลาถูกพิจารณาที่จะลงโทษวินัยอย่างร้ายแรงอะไรเนี่ย มันก็ต้องต่อสู้ใช่ไหมถ้าไม่ต่อสู้ท่านก็เป็นเหยื่อ นะครับเมื่อกฎหมายเปิดช่องให้ต่อสู้ตั้งแต่กระบวนการสอบวินัยก็สามารถที่จะตั้งทนายเข้ามาได้หรือที่ปรึกษาเข้ามาได้ ก็แปลว่าเขาเปิดโอกาสให้สู้ทุกช็อต นะ บางครั้งเขาไม่ได้ ไม่ได้กระทำความผิด ทางทางทางอาญาเรื่องทุจริต เพราะมันมีเรื่องของ เอ่อการกระทำไม่เป็นไปตามขั้นตอนระเบียบภายใน กฎ นะครับหรือข้อบังคับของหน่วย แต่ไม่ได้เกิดการทุจริต เพียงแต่ปฏิบัติไม่ถูกขั้นตอนหรือไม่เป็นไม่ไม่ไม่เป็นไปตามขั้นตอน เหล่านี้ นะครับมันไม่ได้ทุจริตพอพอไม่ได้ทุจริตแล้วก็จะไปลงเรื่องของวินัยร้ายแรงนั้น ก็ต้องไปพึงได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปปชปปทแก้กฎหมายแล้ว เดี๋ยวมาเล่าฟังนะครับเรื่องของการแก้กฎหมายของปปชปปทว่าด้วยเรื่องของการ นะ เรื่องของการทุจริตนี่แหละ เดี๋ยวมาว่าคลิปต่อไปเอาคลิปนี้อันนี้ให้เสร็จ อ่ะวรรคสี่ ประเด็นที่สี่ นะฮะ ตามประเด็นที่สามหากไม่ผูกพันผู้สั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการสอบสวนจะสามารถดำเนินการออกคำสั่งลงโทษ ปลดออก ผู้สั่งออกก็ไปฮะ กลับกลับมาในช่วงสุดท้ายนะฮะก็ เป็นประเด็นต่อเนื่องนะครับเรื่องของคณะกรรมการ เสนอแนะ ประเด็นที่สี่นะฮะท่านผู้ชมครับ ประเด็นที่ว่าหากไม่ผูกพันผู้สั่งแต่งตั้ง คณะกรรมการสอบสวน จะสามารถดำเนินการออกคำสั่งปลดออกไล่ออก ได้เลยหรือไม่ และต้องนำเรื่องเสนอคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพื่อเสนอแนะการลงโทษอีกครั้ง หรือไม่อย่างไร คือเรื่องนี้มันมีประเด็นร้อนเผือกร้อนที่เกิดขึ้น หลังจากที่มันมีคลิปข่าว ภาพข่าวของสื่อบอกว่าการตั้งคณะกรรมการวินัย นะครับระดับ รองผบ.นะครับซึ่ง กำลังเป็นเผือกร้อนอยู่นี่นะฮะ ผบ.ตร.บอกว่า อาจจะไม่มีการตั้งกรรมการ ขึ้นมาเสนอแนะ เพราะเป็นเรื่องของวินัยที่ชัดเจน เรื่องนี้เป็นประเด็นที่ เป็นสาระสำคัญ นะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของประเด็นที่สี่ตัวนี้เขาบอกว่า ผู้สั่งแต่งตั้งจะสามารถดำเนินการออกคำสั่งลงโทษปลดออกหรือไล่ออก ได้เลยหรือไม่ จะต้องนำเรื่อง เสนอคณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วรรคสอง เพื่อเสนอแนะการลงโทษ ได้หรือไม่ อีกครั้งได้หรือไม่ คณะกรรมการชุดนี้ นะครับทางด้านของอนุกตรกฎหมายพิจารณาแล้วเห็นว่า เป็นกรณีที่ผู้บังคับบัญชาตามมาตราหนึ่งร้อยห้า เห็นว่าเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ซึ่งการจะลงโทษปลดออกหรือไล่ออก ตามความร้ายแรงแห่งกรณี กฎหมายกำหนดให้คณะกรรมการเพื่อเสนอแนะ การลงโทษ มีอำนาจพิจารณา พิจารณา สถานโทษตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้า วรรคสองและวรรคสาม จึงเห็นว่าผู้บังคับบัญชาตามมาตราหนึ่งร้อยห้า ไม่มีอำนาจลงโทษโดยไม่มีข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการเพื่อเสนอแนะการลงโทษได้ตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่อย่างใด ก็คือว่า ถ้าดูตามคอมเมนต์หรือความเห็นของคณะกรรมการชุดนี้ก็หมายความว่า ผู้บังคับบัญชา ตามมาตราหนึ่งร้อยห้า ถ้าจะสั่งลงโทษวินัย อย่างร้ายแรง จำเป็นจะต้องมีการนำเรื่อง นะครับ เข้าไปสู่คณะกรรมการ เสนอแนะ และผู้บังคับบัญชาที่จะสั่งลงโทษนั้นต้องไปตั้งกรรมการเสนอแนะ เพื่อ นะครับให้ คณะกรรมการเสนอแนะนั้นพิจารณาเรื่อง โทษ นะครับ สถานโทษโทษสถานว่าจะให้ปลดหรือไล่ นะครับดูจากหนังสือของอนุกรรมการกฎหมาย ก็แน่ชัดนะครับว่า นะ กฎหมายกำหนดให้คณะกรรมการเพื่อเสนอแนะการลงโทษ มีอำนาจพิจารณาสถานโทษ ตามมาตราหนึ่งร้อยยี่สิบห้าวรรคสองและวรรคสาม จึงเห็นว่าผู้บังคับบัญชาตามมาตราหนึ่งร้อยห้า ไม่มีอำนาจลงโทษโดยไม่มีข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการ ชัดเจน อันนี้ก็เป็นของคณะอนุกรรมการอนุอนุกตรกฎหมาย เฮ้ยเราคุณต้องตั้งนะผู้บังคับบัญชาคุณต้องตั้ง ไม่ตั้งไม่ได้ ถ้าไม่ตั้ง มันจะเป็นประเด็นเรื่องของการกระบวนการ นะครับจัดทำคำสั่งไม่เป็นไปตามขั้นตอนกฎหมาย อันเป็นสาระสำคัญที่บัญญัติไว้ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เป็น strict liability นะ ไม่ใช่ความรับผิดเฉพาะนะ strict นี่คือความรับผิดนะครับแต่เป็นเรื่องของที่คุณต้องทำนะ กฎหมายกำหนดให้ทำต้องทำ ถ้าไม่ทำมันนำไปสู่เรื่องของอะไรฮะ นำไปสู่เรื่องของการ เพิกถอน ว่ากระบวนการนั้นไม่เป็นไปตามรูปแบบสาระอันอันเป็นสาระสำคัญ ตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนด อันตรายนะอันตราย นะฮะ ก็ นี่ก็เป็นหนังสือนะฮะจากทางด้านของ เอ่อคณะ อนุกตรด้านกฎหมาย ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าเพื่อให้การดำเนินการทางวินัยและการใช้อำนาจของ คณะกรรมการเสนอแนะการลงโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วรรคสองเป็นไปตามเจตนารมณ์ของพรบตำรวจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงกำชับให้ทุกหน่วย ดำเนินการไปตามมติ ออก อนุกรรมการกตร ด้านกฎหมาย นะครับ ดังกล่าว อย่างเคร่งครัด จึงแจ้งเวียนมาเพื่อทราบ ถึงใครบ้างครับถึงผบตรถึงจตช รองผบตรทุกหรือตำแหน่งเทียบเท่าผู้ช่วย นะครับผู้ช่วยผบตรและ หรือตำแหน่งที่เทียบเท่าเพื่อโปรดทราบผู้บัญชาการผู้การทุกคนรับทราบ ก็หมายความว่า คณะกรรมการชุดนี้หนึ่งสองห้านะฮะตามมาตรา ยี่สิบห้าเป็นสตริก ที่ไม่สามารถจะมองข้ามได้ ต้องปฏิบัติต้องทำถ้าไม่ทำเป็นเรื่องของการที่นะอาจถูก แพ้ ทางเทคนิคได้ นะแพ้ทางเทคนิคนี่น่าเจ็บใจมาก เพราะไม่มีการพิสูจน์เรื่องของเนื้อหา นะครับแต่ว่ากระบวนการดำเนินการนั้นมิชอบด้วยขั้นตอนอันเป็นสาระสำคัญที่กฎหมายกำหนด นี่แหละคือสามนี่คือสาระสำคัญที่ นะครับอย่ามองข้ามคุณสื่อทั้งหลายก็พยายามปรับ นะครับทิศทางการทำงานให้มันให้มันดี นะอย่าเอา ง่ายเขาว่า แต่ปัญหาตามมานะครับมันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับอ่ะโอเคครับก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ที่ติดตามชมนะฮะ วันนี้ก็ดรชาลอนะครับพันตำรวจโทดรประชากมลนิธรรมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ